คุณก็มีเสน่ห์ได้ง่ายๆ ภายใน สาม นาทีค่ะ วันนี้ฟิวลิ่งจะเอา trick ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณที่ฟิวลิ่งเพิ่งทำมาวันนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในกฎที่ elegant lady นะคะ หรือว่าผู้หญิงที่อยากดูมีสง่าราศีนะคะ แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองต้องทำเลยนั่นก็คือติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไรเอ่ย รู้ไหมให้ทายว่าฟิวลิ่งแบบไปทำอะไรมา ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือหมั่นดูแลนะคะ เส้นผมหรือว่าทรงผมของคุณเนี่ยให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณแบบว่าเป็นคนที่ผมเยอะนะคะ หัวฟู อย่าปล่อยให้หัวฟูหรือว่าผมยุ่งชี้ฟูเด็ดขาดเลยนะคะ หรือว่าถ้าคุณมีผมยาวไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะ คุณควรจะจัดแต่งทรงผมของคุณนะคะ ด้วยการตัดดูแลบำรุงหรือว่าทรีทเมนต์บ้างนะคะ ทุกๆ สามถึงหก เดือนนะคะ แบบว่าหมั่นไปซาลอนบ้างค่ะ แล้วก็หรือว่าถ้าใครนะคะที่ทำสีผมก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ค่ะว่าสีผมของคุณเนี่ยสม่ำเสมอทั่วกันทั้งหัวแล้ววันนี้นี่ฟิวลิ่งไปทำสีผมมาใหม่นะคะ เพื่อให้มันแบบว่าเสมอกันแล้วก็ขับหน้าให้ดู bright ขึ้นค่ะ หรือว่าใครที่แบบแต่ละวันเนี่ยสระผมหลังจากสระเสร็จแล้วหัวฟูดูไม่ได้เลยก็เซตหน่อยนึงนะคะ ให้มันดูสวยดูมีระดับนะคะฟิวลิ่งบอกเลยว่าสมัยก่อนฟิวลิ่งก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่งตัวดีสวยกลิ่นตัวหอมแต่งหน้าเป๊ะแต่ทรงผมหัวฟูดูไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ฟิวลิ่งได้ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับ Elegant Lady แล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาหลังจากนั้นนะคะฟิวลิ่งไม่เคยปล่อยให้ทรงผมตัวเองเนี่ยแบบโทรมเลยเด็ดขาดนะคะ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับการดูแลทรงผม หรือว่าการเพิ่มเสน่ห์กับตัวเองด้วยวิธีอื่นๆนะคะ ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยนะคะ ว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือว่าถ้าดูอยู่ใน Facebook ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์เลยว่าได้กดติดตามแล้วก็กด see first page KRUFEELING แล้วนะคะ วันนี้วิธีการเพิ่มเสน่ห์ในตัวเองคืออะไร ใช่แล้วนะคะ นั่นก็คือดูแลทรงผมของคุณให้ดูดีด้วยค่ะทำไหมทำนะคะ โอเค ใครที่ชอบคลิปดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะคะ หรือว่าใครที่มีเพื่อนแบบดูดีแบบ overall ดูดีแล้วแต่หัวยังฟูอยู่แท็กไปเลยนะคะสำคัญมากๆเลยเพราะเป็น trick สำคัญมากๆเลยที่จะทำให้คุณเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณค่ะ